แฟนหนุ่ม ไอซ์ยืนยัน 6 เรื่องลั่นแฟนผมไม่ใช่ฆาตกรขอเอาชีวิตเป็นประกันดาราสาวโผล่เมน แฟนหนุ่ม ไอซ์ปรีชยา ยืนยัน 6 เรื่องลั่นแฟนผมไม่ใช่ฆาตกรขอเอาชีวิตเป็นประกันปล่อยให้เป็นหน้าที่ตำรวจดาราสาวโผล่เมนด้วย จากกรณีดาราสาวไอซ์ปรีชยาสั่งซื้อสารพิษอันตรายไซยาไนด์มา โดยให้เหตุผลว่าสั่งซื้อมาเพื่อแก้ปัญหาสัตว์เลื้อยคลานเข้ามาในบ้าน จนกลายเป็นประเด็นต่างๆก่อน ดาราสาวจะออกมาเปิดใจทั้งน้ำตา พร้อมเผยถึงเหตุผลทั้งหมดรวมถึงชี้แจงประเด็นที่ชาวเน็ตพยายามเชื่อมโยงกับการเสียชีวิตของอดีตผู้จัดการว่าไม่เกี่ยวข้องกัน ตามที่เคยเสนอข่าวไปแล้วนั้น สำหรับความคืบหน้าล่าสุดสเตฟาน อีสเลอร์แฟนหนุ่มของไอซ์ออกมาโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น โดยระบุว่า สวัสดีทุกคนครับ ผมสเตฟาน อิสเลอร์ แฟนไอซ์ ผมขอพูดเรื่องของไอซ์หน่อยนะครับ 1. ไม่ได้ยุ่งกับคดีแอมแน่นอน 2. ไม่ได้มีจุดประสงค์ที่จะเอามาทำร้ายผู้อื่น 3. กรณีผู้จัดการเก่าไม่เกี่ยวข้องแน่นอน 4. ไม่เคยฆ่าใคร ไม่เคยวางยาใคร 5. ไม่เคยสั่งมาก่อน เป็นครั้งแรก 6. ขวดยังไม่ได้เปิดใช้ หรืออะไรทั้งสิ้น พูดแบบตรงๆเลยนะครับ เอาผมไปประหารชีวิตได้เลย ถ้าไอยุ่งเกี่ยวกับ 6 ข้อนี้ ผมเอาชีวิตผมเป็นประกันส่วนเราผิดไหมผิดครับ เพราะเราสั่งมาจริงให้มันเป็นไปตามข้อกฎหมาย ตอนนี้ทุกคนเข้าใจแฟนผมผิดไปหมด แฟนผมไม่ใช่ฆาตกรนะครับ แต่ตอนนี้ที่ข่าวออกมาแฟนผมไม่ต่างกับฆาตกรเลยรบกวนให้ความเป็นธรรมด้วยนะครับ เลิกโฟกัสที่ไอได้แล้วปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจควรไปโฟกัสคดีแอมจริงๆดีกว่าครับ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่ส่งให้ไอนะครับ มันช่วยได้เยอะมาก เพราะตอนนี้น้องแย่มากครับ